สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ พามาชมสวนของเรานะคะแปลงนี้เป็นพันธุ์สุราษฎร์เจ็ดนะคะ อายุห้าปีหนึ่งเดือนนะคะ ดูนะคะความสมบูรณ์ของปาล์ม อันนี้ดูแลเองทั้งสวนเลยนะคะ เนื้อที่ประมาณสิบไร่นะทุกคน ที่ตัดสินใจปลูก พันธุ์นี้ก็เพราะว่า เคยไปดูแปลงข้างๆนะคะ เขาปลูกแล้วมันดูสมบูรณ์ดีนะคะ สถิติการ ออกลูกก็ ดกใช้ได้แล้วก็ พักคอไม่นานนะคะ พันธุ์นี้ ตอนนั้นที่ตัดสินใจปลูก ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะคะ ก็สอบถามจาก คนที่เขาปลูกมาก่อน แล้วก็ก็มีประสบ ที่เขามีประสบการณ์ มากกว่าเรานะคะ แต่ตอนนี้ก็หาข้อมูล ได้เยอะแล้วนะคะ สรุป การปลูกปาล์มโดยแบบฉบับของตัวเองก็คือ ปลูกพันธุ์ไหน ก็แล้วแต่ที่เรา เห็นว่าเราชอบแล้วก็แปลงข้างๆเขาปลูกแล้วได้ผลนะคะ เราก็สามารถเอามาปลูกได้ พันธุ์ของปาล์มแต่ละชนิด ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะคะ บางพันธุ์นี้ก็จะ ทนแล้ง บางพันธุ์ก็ทลายดก บางพันธุ์ก็ทลายใหญ่ แล้วแต่เราจะเลือกพันธุ์ไหน แต่การ จะได้ผลผลิตที่ดีนะคะ ไม่ใช่ มีแค่พันธุ์นะคะ เป็นส่วนประกอบ มันมีหลายอย่างนะคะ เป็นส่วนประกอบนะคะ เช่นการดูแลเรื่องปุ๋ย หรือว่าการดูแล เรื่องการจัดการสวนนะคะ ก็มีผลด้วยนะคะ สภาพดินฟ้าอากาศ การให้น้ำ ก็มีส่วนนะคะ ช่วยให้ผลผลิตของเราดีขึ้นนะคะ แปลงนี้นะคะ ดูแล การให้ปุ๋ย ทั้งปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ปุ๋ยหมัก ที่ทำเองนะคะ เราทำหลายอย่างนะคะ เพื่อลดต้นทุนการผลิตนะคะ ถึงแม้ราคาของปาล์มน้ำมันในปีนี้จะไม่ค่อยดีเหมือน ปีอื่นๆนะคะ แต่ว่าการที่เราจะ จัดการสวนโดยการทำปุ๋ยใช้เองเนี่ย มันจะทำให้เราลดต้นทุนได้ ลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยนะคะ คุณภาพ อาจจะ ไม่ดีเท่ากับใช้ปุ๋ยเคมีล้วนๆนะคะ แต่ว่าการลดต้นทุนนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ จากการหาความรู้ ในด้านในที่ต่างๆ ความรู้ในด้านต่างๆของการเกษตรนะคะ เลยอยากออกมา แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจนะคะ ที่สนใจการดูแลสวนปาล์มจัดการสวนปาล์มว่าทำยังไงเราจะได้ เพิ่มผลผลิตหรือลดต้นทุนนะคะ เกษตรกรจะยั่งยืนได้นะคะ เราต้องพึ่งตัวเองนะคะ เอาทุกอย่างรอบข้างมาปรับมาเปลี่ยนนะคะ จะทำให้เรา ลดต้นทุนและก็จะทำให้เราทำการเกษตรง่ายขึ้น มีความสุขกับการทำเกษตรนะคะ แม้ว่า ฝนฟ้าอากาศจะไม่เป็นใจ แต่การดูแลของเรา มีผลอย่างมากเลยกับการได้ผลผลิต ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ใครมีความรู้หรือมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการปลูกปาล์มนะคะ ก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ ยินดีตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ